พระคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าเรวดีอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะขอให้บุญบารมีพระครูประกรรมของช้างนะคะช่วยปกปักรักษานะคะคุ้มครองคุณแม่คุณป้าเรวดีนะคะและครอบครัวนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองนะคะร่ำรวยเงินทองแล้วก็ขอให้คุณแม่คุณป้าเรวดีนะคะ รวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะ12ตะกร้าค่ะ
หนึ่งตะกร้าค่ะ
1 ตะกร้าค่ะ
ผลไม้7นะ 2 ตะกร้า
2ตะกร้าค่ะ3 ตะกร้าค่ะ
3 ตะกร้า 4 ตะกร้า
4 ตะกร้าค่ะ
5 ตะกร้า
5 ตะกร้านะคะ
เอา6ตะกร้า
5แล้ว5 แล้วนะคะ
6 ตะกร้าค่ะ
6ค่ะ
7 ตะกร้า
7 ตะกร้าค่ะ7ตะกร้าก่อนนะคะคุณแม่นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าเรวดีอย่างสูงนะคะกับกล้วยอีก5หวีค่ะ
ทำเลย 8แล้ว
แอมไปก่อนลูก 7แล้ว8ค่ะ8แล้วนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าเรวดีอย่างสูงนะคะ8แล้วนะคะ ภาษาบางลูก8แล้ว9ค่ะ9แล้วนะคะ ลงตัวไปตัวนะ9แล้วนะคะ10ค่ะ10นะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าเรวดีอย่างสูงนะคะผลไม้7นะคะกล้วย5หวีนะคะ12ตะกร้านะคะ9แล้ว10ค่ะ10แล้วนะคะ11ค่ะ อันนั้นฉีกเอาก็ได้ลูก11แล้วค่ะ11แล้วนะคะ12ค่ะครบแล้วนะคะ12ตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าเรวดีอย่างสูงนะคะที่ได้เมตตานะคะครอบครัวพี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะตะกร้าผลไม้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะขอให้บุญบารมีพระครูประกรรมของช้างช่วยปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่คุณป้าเรวดีนะคะและครอบครัวนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองตลอดไปนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะที่ให้ความรักความเมตตานะคะเอ็นดูพี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะคุณแม่นะคะที่คุณแม่ได้ให้ ความเมตตานะคะพี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ป้อนแล้วนะคะ คุณแม่นะคะ เด็กๆก็ได้ช่วยกันป้อนแล้วค่ะ ตอนนี้น้องอ้อมก็ กำลังจะมีน้องนะคะ ท้องได้นะคะ จะ14 เดือนแล้วนะคะ คุณแม่นะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าเรวดีด้วยนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตาเอ็นดูนะคะ พี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ คุณตะวันก็ได้ป้อนน้องอ้อมนะคะ คุณแม่นะคะ แบ่งกล้วยไปให้พี่แป๊บซี่ด้วยลูก แบ่งกล้วยไป แบ่งกล้วยกันเร็ว
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอก่อนพี่ป๊อปซี่ มานี่มานี่มา โอ้ไม่ต้องโยน เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน มาเท้าอีก เอาใหม่ไม่อยู่มาแล้วมาแล้วยืนเฉยๆยืนมา ยืนเฉยๆมา ยืนเฉยๆ ยืนไปเฉยๆ
ตอนนี้ก็แป๊บซี่ถามดูน้องอ้อมแล้วนะคะ คุณแม่ก็ไปหาพี่แป๊บซี่นะคะ
ดูก่อนสวยดูสวยดู ทำแบบนี้ทำแบบนี้ หาสวยแบบนี้
โอ้พี่แป๊บซี่ทานอยู่ค่ะ คุณแม่ทานผลไม้นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าเรวดีอย่างสูงนะคะ ที่ได้เมตตาตะกร้าผลไม้นะคะ ให้พี่แป๊บซี่น้องอ้อมได้ทานวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะอาโมโมมานี่อันนี้คุณแม่เลย
สวยทำไมพูดผัดชาเท
จ้าก่อน
จ้าก่อนขอแบบสวย
ขอบคุณค่ะก่อน พอแล้วนะคะ คุณแม่นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยายแอมโมยายแอมยายแอม ยายแอมหาหาวให้พี่เพชรซี่
กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอาโมอาจัวปรุงคนนี้ใช่ไหม อ้าวจัวปรุงคนนี้เล่นกราบ ตัว
มา
แอมตัวเล่น
มาแอมมา
อ่ะ
มา จับไม่ได้เลย
มุกข้างในข้างใน กราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่ คุณแม่คุณป้าเรวดีอย่างสูงนะคะกับแอมกราบขอบพระคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบคุณค่ะ